ด้วยรูปแบบ Active Learning นะครับสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพระดับชั้นมัธยมัธยมศึกษานะครับ หกสิบแปด เราอยู่กันที่โรงแรมโคราชรีสอร์ทอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับท่านดรประจักษ์น้อยเหนื่อยครับขอเรียนเชิญนางสาวนิชาพันควนิตนะครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
สร้างต้นแบบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อย การอบรมเชิงปฏิบัติการศึกษานิเทศก์ตามโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการความพื้นฐานกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่สามารถสร้างผู้เรียนให้เป็นนวัตกรได้ และตอบสนองการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ หนึ่ง ดอกเตอร์บุญยฤทธิ์ ปิยะศรี
เรียนท่านผู้อำนวยการ ดำเนินเพ็งค้า ท่านผู้อำนวยการสวพนครราชสีมาเขตสามเรียนท่านผู้อำนวยการ ดำเนินเพ็งค้า ท่านผู้อำนวยการสวพนครราชสีมาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ท่านวิทยากรทุกท่าน ท่าน ผู้เข้ารับผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับ ถ้าเรายังทำเหมือนเดิม มันก็ไม่ไม่
เพื่อเป็นการขอบคุณท่านในครั้งนี้ครับ ขอขอบพระคุณท่านเป็น
เห็นไหมครับ แต่ถ้ารู้ หลังจากเข้าใจหลังคิดหลังทำอ่านการใช้สื่อการใช้ภาพเสียงการมาดูสาธิตประกอบเสร็จเท่านั้นเอง แล้วพวกนี้เรียนแล้วลืมหมด เป็นความจำในแต่ละศาสตร์ในแต่ละศาสตร์ แต่กระบวนการเรียนรู้หนึ่งคือ ที แพ ไฟว์ Step ถ้ามันไม่ได้แตะเนื้อ แต่ถ้าเผื่อเข้าใจหลักสูตรทันที สวนทางกับมาตรฐานเป้าหมายที่เราต้องการทันทีนะครับ ขึ้นมานะว่าขั้นตอนใดมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร แล้วเพิ่มคุณค่าได้อย่างไรอีกในแต่ละขั้นตอน
กลุ่มแรกเลยนะคะนั่นก็คือให้ความรู้ความเข้าใจนะชี้แจงความเข้าใจกับท่านศึกษานิเทศเพราะ
เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบ Active ศรีสะเกษ ยโสธร มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ และนครราชสีมา ซึ่งเป็นท้องถิ่นนะคะ เป็นเจ้าถิ่นนั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะคะเพื่อที่การบันทึกภาพจะได้สวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงนะคะ ท่านสนหลาย ๆ ท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ สวัสดีการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาค่ะ สร้างต้นแบบในพื้นที่จังหวัดท่านศึกษานิเทศทุกท่านนะคะได้ลุกขึ้นค่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ตามโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาของนักเรียน ที่เน้นการเพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดผลจริง เป็นรูปธรรม ที่จะนำไปสู่การถอดบทเรียน การดำเนิน ที่สามารถสร้างผู้เรียนให้เป็นนวัตกรได้ และตอบสนองการพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ การพัฒนาการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการนำเสนอเทคนิคและวิธีการที่ทันสมัยสนับสนุนการดำเนินการโครงการ พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ
ผมนายดำเนินเพียรค้าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสาม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับเชิญเป็นประธานในการเปิดการอบรมในครั้งนี้และได้มีโอกาสมาพูดคุยต่อหน้าศึกษานิเทศซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายทุกท่านเป็นคนสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอกับพวกเราด้วย จากในการนำนโยบายต่างๆในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพไปสู่ความสำเร็จ วันนี้ประมาณเขตละสามท่าน นะครับถือว่า
ขอบคุณค่ะท่านประธานในพิธีนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
หนึ่งสอง
อันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏขอมา
สาม
พอดีว่าปกติโควต้าหนึ่งของเราอ่ะยกประจำของเรา
หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะคะทีมพิธีกรก็ตื่นเต้นนะคะปกติจะมีกล้องหนึ่งตัวค่ะวันนี้โอ้โหกล้องประมาณเกือบยี่สิบ <laughs> มาจากทุกสำนัก การการศึกษาอย่างแน่นอนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับขอบพระคุณครับเรียนท่านดำเนินเพียรค้านะครับท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านดร ทิพากรนะครับโคราชเป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นเจ้าภาพสำหรับสิบจังหวัดในวันนี้นะครับวันนี้เป็น center ที่เรามานั่งพูดคุยเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ เรียนท่านศึกษานิเทศทั้ง สิบ จังหวัดนะครับ ซึ่งผมต้องถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการที่ชื่อยาว หก บรรทัดนี้มากนะครับ ผมจริงเนี่ยท่านใช้เป็นยังไง แล้วถอดตัวครูต้นแบบเนี่ยออกมาเป็นเป็นครูต้นแบบที่จะสามารถขยายผลต่อให้เพื่อนครูนะครับ แล้วก็สร้างกระบวนการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับ ซึ่ง บทบาทที่ท่านต้องทำเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมาก กลุ่มก้อนของตนเองเนี่ย ไปสู่การปรับรูปแบบของกระบวนการเรียนรู้นะครับนะครับ เอ่อเราเรียนเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพอยู่บนกระดานอยู่เลย Community of Practice นะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่แค่แค่ practice แล้วนะครับ เป็น com เอ่อเป็น professional ความขับเคลื่อนของศึกษานิเทศเรานี่แหละ นะครับ พัฒนาได้ดีขึ้นอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญนะครับ ส่งเสริมการเติบโตทางวิชาชีพครูอันนี้แน่นอนการเรื่องของการ ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อพัฒนาตัวนวัตกรและสร้าง
หานวัตกรรมที่เป็นเลิศนะครับในการรับรางวัลในการจัดนิทรรศการ
เงินรางวัลให้เขาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทในการถ่ายทำหนึ่งคลิป พร้อมกับเกียรติบัตรอีกหนึ่งใบนะแต่สิ่งที่เขาได้มากกว่านะคะนั่นก็คือและประสบความสำเร็จนักเรียนสามารถที่จะเป็นนวัตกรน้อย แล้วนวัตกรก็สามารถไปสร้างนวัตกรรมได้ อันนี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หลังจากนั้นนะคะพอจบโซนนี้เสร็จก็เข้าสู่ระยะสุดท้ายคือระยะที่ห้านะคะก็จะจัดสัมมนาหนึ่งวันนะคะก็คือเอาทุกผลงานมาให้มีเวทีในการนำเสนอผลงานนะคะคุณครูที่ได้รับรางวัลตรงนี้เขาก็จะมา แล้วทุกโรงเรียนก็จะเอาผลงานของตัวเองมาจัดนิทรรศการ แต่ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วสพฐไปฟัน เลือกพื้นที่นะคะในการจัดนิทรรศการนะเลือกอยู่ที่ไหนนะคะอันนี้ยังยังไม่ได้คุยนะคะแต่ในนี้จะได้เกียรติบัตรใบที่หนึ่งนะคะอย่างที่ชี้แจงไปแล้วเนาะพอจุดนี้เห็นไหมคะเนาะก็เกียรติบัตรนะคะเป็นครูต้นแบบ คราวนี้ขั้นตอนในการถ่ายคลิปอะค่ะไม่ต้องเครียด เพราะทำไมคะสพฐจะขับเคลื่อนกลไกตรงนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ มีรางวัลให้ด้วย แต่เรายังอุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะชี้แจงตอนเย็นๆ ขั้นตอนกระบวนการวิธีการสอนให้ครูเข้าใจ ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อไปออกแบบหน่วยของตัวเอง ในหน่วยที่สองนี้วิทยากรจะเติมในเรื่องของนวัตกรรมและแบบ หน้าที่วิทยากรโค้ชและทีมสอนอคือช่วยเป็นวิทยากรกลุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเกิดขึ้นในช่วงอบรมไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวท่านสอนอจะมองเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนนะคะ ประมาณนี้ และสุดท้ายของการอบรม ของทั้งสองวันก่อนที่เราจะเลิกอบรม